ใครที่อยากแก้ปีชงหรือไหว้ขอพรพระรับปีใหม่นะคะ วันนี้จะมีวิธีการแก้ปีชงและการขอพรพระที่วัดเล่งเน่ยยี่มาฝากกันค่ะ เริ่มแรกเมื่อไปถึงโถงกลางนะคะ แนะนำให้มาไหว้ตรงด้านหน้าที่เป็นศาลเจ้าตรงนี้เล็กๆก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ไหว้เทวดาฟ้าดินนะคะ บอกชื่อนามสกุลวันปีเดือนเกิดของเรานะคะ ให้คุ้มครองเรานะคะ ถัดออกมานิดหน่อยนะคะ จะมีท้าวกูเวนรวมไปถึงเทพเจ้าต่างๆนะคะ เราก็สามารถไหว้ท่านได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ เราก็ไหว้ท่านได้ แล้วเราก็มาถึงที่โถงกลางนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีพระพุทธเจ้าทั้งหมดสามพระองค์นะคะ ตรงกลางนี้ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถขอพรได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ความรัก สุขภาพ รวมไปถึงการเงินต่างๆ โชคลาภก็ขอได้ค่ะ จากนั้นเราเดินมาทางฝั่งซ้ายนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะไปทำการแก้ปีชงกันค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากแก้ปีชงเนี่ย อยากจะมาขอพรพระนะคะ ฝากดวงไว้กับพระก็ทำได้ค่ะด้านซ้ายนะคะสำหรับคนที่เกิดปีชงเราสามารถซื้อนะคะ เพื่อที่จะเขียนแล้วก็ฝากดวงไว้กับท่านเทพได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้เกิดปีชงเนี่ยสามารถเขียนใบอันนี้นะคะ เพื่อที่จะให้พระเนี่ยสวดเจริญพุทธมนต์ให้เราตลอดทั้งปีเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นตารางเทียบอายุนะคะ อายุแบบจีนเนี่ยเราควรจะบวกหนึ่งไปทุกครั้งนะคะ ก็ลองมาดูกันได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเขียนชื่อ เขียนนามสกุลในใบนี้นะคะ รวมไปถึงวันปีเดือนเกิดของเรานะคะ ตามชื่ออายุของเราเลย ซึ่งถ้าใครไม่ทราบเวลาเกิดของเราเนี่ยให้เขียนคำว่าดีนะคะ ดี เขียนไปเลยถ้าใครไม่รู้นะคะ ก็นี่เจลเขียนวันปีเดือนเกิดของเจลรวมไปถึงชื่อนามสกุลของเจลไว้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยในนี้เนี่ยเขาจะมีวิธีการแบบสวดมนต์ขอพรนะคะ ก็ตอนไปเป่าปัดปีชงเนี่ยก็ไปเอ่อขอพรตามนี้ได้เลยนะคะ เราก็เดินไปที่อีกฝั่งนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะมาไหว้ท่านเทพไถ่สวยเอียะกันค่ะ ท่านไถ่สวยเอียะเนี่ยเป็นเทพแห่งการคุ้มครองดวงชะตานะคะ เราก็สวดมนต์ขอพรของเราให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทำการปัดนะคะ ปัดทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ ปัดออกแล้วก็นำมาวางมาฝากไว้ที่นี่นะคะ ทางวัดก็จะทำการเก็บชุดสะเดาะเคราะห์เนี่ยไปเผา แล้วก็ไปทำพิธีอะไรของเขาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะจริงๆตรงนี้นี่มีเทพอีกหลายองค์มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทพแห่งการรักษา องค์เอ่อไทสวยเอียะนะคะ รวมไปถึงไทซิงเอียะที่เป็นเทพแห่งโชคลาภนะคะ เราก็ขอพรได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ จริงๆรอบๆวัดเนี่ยยังมีเทพเจ้าอื่นๆให้เราไปไหว้กันอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมรวมไปถึงเทพเจ้ากวนอูนะคะ เป็นเทพที่เจลแบบว่าชอบแล้วก็นับถือท่านมากๆเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็สามารถเดินดูได้รอบวัดเลยนะคะ ยังไงก็อยากให้ลองไปไหว้ท่านดูนะคะ ขอให้ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่เฮงๆปังๆให้กับทุกคนเลยค่ะ